นี่ของใคร
ของเด็กๆวันนี้เด็กๆกินข้าวกับไก่ต้ม
ได้อะไรครับวันนี้
มีเครื่องในมีเนื้อไก่ นี่ของ ไอ
หนังเสือ
เสือ
กูหิวโหยอันนี้ของใคร
ของล่าล่ากินตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะลูกลูกเดี๋ยวรอก่อนลูก ลูกรอแป๊บนึงนะคะ ล่าคุณลูกอ่ะลูกอ่ะ คุณลูกอ่ะลูกอ่ะ คุณลูก
ลุกมากินนี่มา
คุณลูกกินนี่แล้ว
เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว คนสวย
อ่ะคุณลูกอ่ะ
นี่ข้าว
เด็กๆกินข้าวคลุก ตับอาหารเม็ดแล้วก็มีไข่หนึ่งฟองแล้วก็มีเนื้อไก่กินตรงนี้ลูกกินตรงนี้ ตรงนี้ลูกตรงนี้อ่ะ มีเนื้อไก่มีตับ
อันนี้อีกะเพรา อันนี้อีเปื้อนอันนี้มะขาม อันนี้ผักกาด สี่ตัว
มาลูกอ่ะ กินไปลูก
ข้าวคลุกอาหารเม็ดมีอาหารเม็ดด้วยนี่ข้าว
มีอาหารเม็ดมีตับมีก้อนเลือด มีเนื้อไก่มีไข่หนึ่งใบ
ใช่ไหม เขาโหลดเกม
เด็กๆกินเลยลูก
เองด้วย